รออะไรเหลือเกิน รอมาก แมวอะไรของแม่ทำไมถึงรออย่างนี้ ทำไมลูกนั่งเฝ้ามันแล้วมันกินไม่ได้เหรอลูกหื น้ำเพชร จับให้หน่อยสิน้ำเพชร จะจับให้ยังไงน้ำเพชร ลองดูดิวันนี้วันที่9แล้วนะลูกวันดีดี วันดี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  เอาไหม จับให้แม่จ้าคนสวย จับให้แม่ไหม จับให้แม่ไหมจ้าคนสวย หืม จับไหม เล่นตัวเหลือเกิน คนสวยเล่นตัวเหลือเกินนะคะ คนสวยไม่สนใจนะคะวันนี้ คนสวยไม่สนใจนะคะวันนี้ ไม่สนใจเลย อ้าวนั่งทับอีกตายแล้ว นั่งทับเลยเหรอลูกมันเป็นยังไงล่ะคะ ฮะคุณลูก คนสวย หนูนั่งทับอะไรของแม่นะฮะเห็นไหม หนูนั่งทับตัวไหนอะลูกโอ้ดูท้องนะครับหย่อนตาบซาบเตบเสบเลยนะครับ โอ้โหนะครับ หย่อนเตบเสบตาบซาบเลยนะครับพี่น้อง ดูนะครับท้องโอ้โห น้ำเพชรเป็นแมวไม่อ้วนนะคะ แค่หยานเตบเสบเฉยๆนะคะ ไม่จับให้แม่เลยเหรอลูก ไม่จับนะคะพี่น้องอดใจรอสักครู่นะคะ อาจจะเป็นวันใกล้หวยออกขอให้ทุกคนรอติดตามกันแล้วกันนะคะตอนนี้ น้ำเพชรไม่จับค่ะเล่นตัวมากเลยนะคะ รอคลิปถัดไปแล้วกันนะคะยังไงก็ไม่ยอมจับให้นะคะ นางหญิงและเล่นตัวนะคะ ไม่จับให้เลย ไม่จับให้เลย ไม่จับให้เลยจริงๆเหรอคะ ไม่จับให้เลยจริงๆเหรอคะน้ำเพชร น้ำเพชร ไม่มีนะคะ